ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมารดน้ำน้องกระบองเพชรเบบีกันนะครับ เราไม่ได้รดน้ำน้องกระบองเพชรเบบีมาสักพักหนึ่งแล้ว ก็แลดูเติบโตดีพอประมาณหนึ่ง มารดน้ำกระบองเพชรนะ ค่อยๆรดไปแบบนี้ครับ ถ้ารดแรงอ่ะ เดี๋ยวน้องกระจาย ตอนนี้น้องกระบองเพชรเบบีเติบโตขึ้นเป็นกอง ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ